สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 234 นะครับ EP ที่ 234 นะครับ มีพระเก่าๆนะครับพี่พระสวยๆมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะครับ มาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับพี่ ปิดทองนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ กรอบเก่าแตกลายงานะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆนะครับพี่ นางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่ เนื้อนวลๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ พระสังกระจายหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับพี่ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ เนื้อมันขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับพระหล่อโบราณเก่านะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วนะครับ หลังลายผ้านะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับพระท่ากระดานน้อยนะครับพี่ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วเก่านะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับเหรียญเสมาพระพุทธชินราชนะครับ หลังอกเรานะครับพี่ เก่าสวยนะครับเลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่เนื้อหนึบนุ่มนะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดทองนะครับพี่ พิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลมันมันนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ พระบูชาหล่อโบราณเก่านะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อขาวนวลนะครับพี่เนื้อแตกลายงานะครับ มีมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับพี่ ภูริทัตโตนะครับ อุดมสมพรนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับ เหรียญข้าวหลามตัดพระปิดตานะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วนะครับ หุ้มทองแดงเก่านะครับพี่ หลังจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับ พญาครุฑหล่อโบราณนะครับพี่ เนื้อกระไหล่ทองนะครับ หลังหนังสือนะครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่าแตกลายงามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ใต้ฐานจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ รายการที่25นะครับพระขุนแผนใบพุทรานะครับพี่ เนื้อดินเก่านะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับ พระเชียงแสนเนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับ หลังลายผ้านะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับ รายการที่27นะครับพระยอดธงหล่อโบราณนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่านะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระพุทธชินราชหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังอกเรานะครับพี่ เก่าสวยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลวชอบหรือถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพื่อนๆมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ